มันเป็นได นี่ 70 กว่ากิโลบ่มีผล อันนี้เป็นจุดให้เจ้าภาพจ้า ควรไปอวดโต๊ะจีน
เช็คเช็คครับพี่น้องแฟนๆครับระหว่างที่พี่น้องแฟนๆรับชมพลุนะครับจากทางฝ่ายคณะเจ้าภาพขออนุญาตประกาศเตือนรถกันแล้วกันครับกอไก่จอจาน
จากสาวชาวดินเป็นศิลปินรับบทนางฟ้า เป็นสาวชาวนาต้องมาหากินในยามราตรี เป็นจากผ้าถุงมานุ่งผ้าสวยอยู่บนเวทีกลางไฟแสงสีไปตามดนตรีนั้นสุขใจ ไฟส่องให้สวยทั้งสวยส่องให้ดูดี ได้รับคืนนี้หน้าที่ที่ดีเอาไว้ ตั้งใจแสดงทุ่มเทได้แรงให้แฟนสุขใจ ลืมว่ายากไรสร้างความสุขใจให้ไทยบ้านเฮา ลืมว่ายากไรสร้างความสุขใจให้ไทยบ้านเฮา รับบทเป็นดาวแท้จริงคือสาวบ้าน
เวสสันดรจบบันบนนั้นสิบสามกันพันคาถาว่าไว้นี่คือบุญใหญ่บ่ไหลลา บ่ไหล
อยากสุดละอ่อนตอนก็ไปดื่มกินกินถอดแล้วถอดแล้วคงน้ำนะ ขอบคุณ ทุกรางวัลนำใจเด้อนะครับ มากๆเลยครับ วันนี้ทางเจ้าภาพเพิ่นว่าเพิ่นมักเต้ยว่าสันว่า เอาจัดไปไว้รุ่นหนาเวทีครับ
คนทางบ้านจังได เอางานบังหน้าแม่นบ่ หรือเอาอย่างน้อบังใจ ถ้าบ่รู้ตนแฟนอาย ก็ยานน้องอายแน่เด้อ ตัวแฟนว่าจังได จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่ง
เสียงร้องเสียงและผลงานการแสดงในค่ำคืนนี้ ส่งมอบเป็นความสุขให้กับพี่น้องแฟนๆครับ กราบขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนเราอย่างเป็นทางการในฤดูกาลนี้ นั่นก็คือปุ๋ยมรกตตารุ่งอรุณเกษตรกรไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณ พร้อมกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลดบวมจากเส
ทุกอย่างบนเส้นทางบนสุดวุ่นวาย เธอทนได้ไหมถามหัวใจตัวเองไหมน้อง หากจากปากเธอที่รักคำเดียวว่ารอ อีกเพียงคงกลัวท้อหากเจ้ารอจะขอสู้ไว้ทางเดินกว้างนี้ผมน่ะอยากมีแนวทางชีวิตอัน